แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย นี่นะครับพี่ๆระยะนี้พี่ๆสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับผม เส้นเล็งคมชัดนะครับกระจกใสระดับ เอช ดี นะครับผม นี่เลยครับผม ส่องโดยเจ้ากล้องตัวนี้เลยครับ นี่ รุ่นใหม่ของค่าย Discovery นะครับผม ms สาม สิบสองคูณสี่สิบสอง aoac นะครับตัวนี้ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผม นี่ ตัวจริงสวยมากๆนะครับตัวนี้ มีไฟในเส้นเล็งนะครับ ระยะส่องก็ได้ตั้งแต่ ห้า เมตรจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรสบายๆเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับน้องจะเอาเจ้ากล้องรุ่นใหม่ของค่าย Discovery มารีวิวให้ดูนะครับพี่ๆ นี่เลย ms สามขีดสองคูณสี่สอง aoac นะครับ ตัวนี้เลยนะครับนี่รุ่นใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะพี่ นี่ครับสวยมากนะครับตัวจริงสวยมาก ตัวนี้จะมีไฟเส้นเล็งสองสีนะครับ นี่ เดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ดูกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมไปบอกคุณสมบัติกล้องให้นะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลยครับผม ท่อบังแสงนะครับแถมมาให้นะครับใส่ด้านหน้านี้นะครับ ท่อบังแสงใส่ด้านหน้านะครับ แล้วก็นี่ครับ อ่าตัวไข set zero นะครับเพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้สามารถ set zero ได้นะครับพี่ๆนี่ แล้วก็นี่เลยครับผ้าเช็ดเลนอย่างดีนะครับอ่าใบโลโก้แบรนด์แล้วก็สมุดคู่มือนะครับจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ เจ้ากล้องตัวนี้จะเป็นคอท่อยี่สิบห้ามิลนะครับก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อยี่สิบห้ามิล รางสิบเอ็ดมิลนะครับผมส่วนใครพี่ๆคนไหนนะครับปืนรางยี่สิบมิลก็สามารถแจ้งมาได้นะครับผมมีให้เลือกนะครับพี่ๆ แล้วก็นี่ครับไฟฉายคาดหัวนะครับ นี่ไฟฉายคาดหัวนะครับ สว่างมากๆแล้วก็นี่ครับระดับน้ำตั้งกล้องนะครับพี่ๆนี่ของแถมก็จะได้จุกๆประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้ก็จะมีฝากระดกด้านหน้าให้ด้วยอ่า อ่ะเดี๋ยวผมมารีวิวคุณสมบัติกล้องให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนนะพี่นะ เปิดไฟเส้นเล็งให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเส้นเล็งสองสีนะครับ เขียว นี่เห็นไหมครับ สวยมากนะพี่นะ สวยมากเลย กับสีแดงนะครับ สามารถปรับระดับความเข้มของเส้นเล็งได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่อ่ะปิด นี่นะครับ เราผมปรับให้ดูก่อนเลยนะครับ เห็นไหม มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังใช้งานทุกครั้งอย่าลืมปิดนะครับพี่ๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเปลืองถ่านแย่เลยนะครับ ก็เจ้ากล้องตัวนี้จะมีปรับหลาหน้าให้นะครับพี่ นี่เห็นไหมครับ ปรับหลาหน้าให้ตั้งแต่เท่าไหร่ ห้าเท่า จนถึง สองร้อย เท่านะครับ แล้วก็ไป infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม แล้วก็ปรับซูมจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆ นี่ ปรับได้ถึงสามระดับไปจนถึงสิบสองระดับเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นปรับนอกนะครับพี่ๆ เป็นระบบปรับนอกนะครับ ก็แค่ดึงขึ้นมานะครับ ปรับนอกดึงขึ้นมา แล้วก็หมุน นี่เห็นไหมครับ อ่า ขึ้นลงนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงไหนพอใจแล้วก็กดลงนะครับ ล็อกนะครับ ส่วนซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับ นี่ซ้ายขวาปรับนอกนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ล็อกเหมือนเดิม เห็นไหมครับผม แค่นี้เองเลยพี่ ใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ อ่า ตรงนี้เปิดปิดไฟนะพี่ ตรงนี้เปิดปิดไฟนะครับ ตรงโลโก้ตัวดีนะพี่นะ จำไว้เลย โลโก้ตัวดีตรงนี้เปิดปิดไฟนะครับ เพิ่มความเข้มความอ่อนของเส้นเล็งได้ อ่า ระยะส่องเจ้ากล้องตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า เมตร จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับพี่ๆ อ่า นี่เลยครับพี่ใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็นี่อยากสอบถามเพิ่มเติมนี่เลยพี่ ตามนี้ได้เลยนะครับ อ่า หรือไม่เดี๋ยวน้องจะแปะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างให้เลยนะครับพี่ๆ อ่า พี่ๆคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ๆ ก็สำหรับวันนี้ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิก ไม่มีอะไรมากครับพี่ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม